สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้ป้าณีพักโรงแรมในเวียดนามนะเจ้าเนาะ ตอนนี้อยู่จั๊นตี้สิบ มันจะมุมสูง มันจะเห็น เห็นตึกข้างหลังลิบๆ เจ้า สวยงาม อันนี้จะจะเต็มแล้วเนี่ย อืม <laughs> นี่เจ้า นู่นทะเล ทะเลเวียดนาม ลิบๆ เลยเจ้า ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้า เตรียมตั๋วไป ไปกิ๋นข้าว แล้วก็ไปแอ่ว <coughs> ไปแอ่วบานาฮิล บานาฮิล แล้วก็วัดเหลงอึง แล้วก็บ้านทรงยุโรป เดี๋ยวป้าณีจะถ่ายรูปงามๆ หื้อดูนะเจ้าเนาะ คนแอ่วก็จะหน้าต๋ามีความสุขหน่อยนึงเนาะ <laughs> เก็บเกี่ยวความสุขไว้เนาะ อืม บาย สวัสดีเจ้า เดี๋ยวป้าณีจะถ่ายรูปงามๆ หื้อดู บานาฮิลเนาะ ครั้งนึ่งได้มาแอ่ว ตุ๊กแกก็นี่ก็มาบ่ไหวเนาะ <laughs> ไปเลี้ยงหลานเนาะ โอ้ เลี้ยงหลานนี่ ใค่ได้หลานก็ใค่ได้เนาะ ได้แล้วก็ต้องแบบ สงสัยจะบ่ใค่ได้แอ่ว ปาหลานแอ่วแล้วก็นี่เนาะ <laughs> เจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณทุกคนตี้ติดต๋ามป้าณีนะเจ้า เดี๋ยวป้าณีจะถ่ายคลิป แต่ป้าณีถ่ายคลิป ป้าณีมือใหม่เนาะ ป้าณีจะตัดต่อบ่จ่าง <laughs> ถ่ายจะใดป้าณีก็ลงจะอั้นนะเด้อทุกคน ต้องขอสุมาอภัยด้วยเด้อ เดี๋ยวป้าณีจะไป จะไป จะไปศึกษาก่อน ตอนนี้ก็ลูกก็เปิดช่องยูทูบหื้อ บอกแม่ไปแอ่วไหนแม่ก็เอาลงเด้อ จะได้ดูตวยอะไรอย่างงี้เนาะ ป้าณีก็จะได้เก็บไว้ดูต๋อนแก่ ต๋อนแก่ ต๋อนนี้มีแฮงไหวก็เก็บเกี่ยวไปก่อนเนี่ย ขอบคุณทุกคนนะเจ้าตี้ติดต๋ามป้าณีนะเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้า